วันนี้เราจะมาให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างค่ะ สิ่งดีๆรับไปนะคะ สิ่งไม่ดีเราก็ ทิ้งไว้ตรงนี้ได้ สิ่งดีๆน้อมรับไปนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าตัวคุณจะมีเสน่ห์นะคะ หรืออะไรจะมีอะไรเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจ อาจจะเป็นช่วงที่จิตใจคุณอาจจะมี ว้าวุ่นใจบ้างนะคะ เป็นช่วงที่จิตใจคุณอาจจะอ่อนแอ แต่คุณจะไม่เดียวดายนะคะ คุณจะมีโชคนะ คุณจะมีโชค มีคนเอ็นดู มีคนให้การสนับสนุนคุณค่ะ ปัญหาอะไรที่คุณมีนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายได้โดยใช้เวลา คุณจะมีการเฉลิมฉลองความยินดีหลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีมาแล้วนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ จะพบเจอแต่ความสุขความน่ารื่นรมย์ความยินดีได้พบเจอคนดีๆค่ะ